สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนการใช้เมลของโรงเรียนนะคะ หลังจากที่คุณครูได้แจกเมลให้นักเรียนแล้วนะคะ เมลของเราจะใช้งานผ่าน Google นะคะ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับ Gmail นะคะ แต่จะแตกต่างกันที่นามสกุลของเมล ในขั้นแรกนะคะ ให้นักเรียนเข้าเว็บ Google ก่อนนะคะ จากนั้นลงชื่อเข้าสู่ระบบนะคะ คลิกด้านขวามือของนักเรียนค่ะ จากนั้นจะเป็นการลงชื่อผู้ใช้งานนะคะ ให้นักเรียนใส่เมลที่คุณครูให้ไปนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนใหม่ ไม่ต้องมีตัว st ข้างหน้าเลขประจำตัวนะคะ สมมติว่าคุณครูใส่เลขประจำตัวของคุณครูนะคะ ตามด้วยตัว s i นะคะ จากนั้นก็พิมพ์วางโป่งนะคะ วังโป่งพิษ .ac.th นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่เมลของเราลงไปแล้วนะคะ ในส่วนนี้นักเรียนจะพิมพ์ผิดไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องดูดีๆนะคะ เช็คให้ละเอียดนะคะ ถ้าเกิดตรงนี้ผิดเนี่ย ยังไงก็จะเข้าเมลของเราไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกปุ่มถัดไป จากนั้นเขาจะให้ใส่รหัสผ่านนะคะ นักเรียนก็ใส่รหัสผ่านที่คุณครูแจกให้ไปนะคะ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มถัดไป มาถึงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือสำคัญเลยนะคะ เขาจะให้ใส่รหัสผ่านอีกครั้ง นี่กรณีที่เราเข้าครั้งแรกนะคะ เราจะต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะคะ ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นสังเกตนะคะ ตัวนี้บางทีจะเป็นสีเขียว บางทีจะเป็นสีแดงนะคะ พยายามพิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งบางทีคุณครูเองก็ค่อนข้างจะดูยากพอสมควรนะคะ เราก็ต้องมาดูพิมพ์ให้เหมือนทุกตัวอักษรนะคะ ถ้าผิดเขาก็จะไม่ให้เข้านะคะ นักเรียน เราก็ต้องเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ พยายามดูแล้วก็พิมพ์ตามข้างบนนะคะ อย่าลืมใส่รหัสข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่อักขระนี้นะคะ คลิกปุ่มถัดไปค่ะ หากนักเรียนใส่ข้อมูลได้ถูกต้องนะคะ บัญชีใหม่ของนักเรียนก็จะถูกเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะยินดีต้อนรับเข้าสู่บัญชีใหม่ของคุณนะคะ ให้นักเรียนคลิกปุ่มยอมรับนะคะ แต่ถ้าหากว่าพิมพ์ผิดเขาจะเข้ามาในส่วนนี้ไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องย้อนกลับไปใหม่ทำใหม่นะคะ ทีนี้เมื่อรหัสผ่านของทุกคนเหมือนกันใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยจะให้นักเรียนเปลี่ยนรหัสผ่านทุกครั้ง ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆนะคะ ถ้าหากนักเรียนลืมเนี่ย นักเรียนก็จะเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะใช้เบอร์โทรศัพท์ของนักเรียน หรืออาจจะใช้รหัสเดียวกับเกมที่เราเข้าอยู่นะคะ ก็พยายามใช้รหัสที่เราคุ้นเคยแล้วกันนะคะ ค่ะ ใส่รหัสที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งในช่องนี้นะคะ สองช่องนี้ใส่รหัสใหม่ทั้งสองช่องนะคะ ค่ะ คลิกเปลี่ยนรหัสค่ะ โอเคค่ะ เราเปลี่ยนรหัสแล้วนะคะ รหัสเดิมใช้ไม่ได้แล้วนะคะ นักเรียน เพราะเราเปลี่ยนรหัสไปแล้ว เราต้องใช้รหัสใหม่เวลาเข้าครั้งต่อไปนะคะ ทีนี้เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ สังเกตรูปโปรไฟล์ด้านขวามือเห็นไหมคะ เมื่อเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นเป็นชื่อรหัสของเราเลย ก็สามารถคลิกเปลี่ยนโปรไฟล์ได้นะคะ นักเรียนเปลี่ยนโปรไฟล์ของนักเรียนได้นะคะ ก็คลิกรูปภาพขึ้นมา ในกรณีใช้โทรศัพท์ก็จะคล้ายๆกันนะคะ นักเรียนลองดูเมนูนะ โอเค เราสามารถเปลี่ยนโปรไฟล์เราได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรจะเปลี่ยนนะคะ ก็คือเปลี่ยนชื่อของนักเรียน ในการจัดการบัญชีจะมีการเปลี่ยนชื่อนะคะ นักเรียนไม่ควรเปลี่ยนนะคะ เพราะคุณครูใส่ชื่อนักเรียนไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเวลานักเรียนเข้าคลาสรูมเนี่ย เดี๋ยวคุณครูเขาจะไม่รู้จักนักเรียนนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนเปลี่ยนชื่อเนาะ ทีนี้เราก็ไปเมื่อเข้าเมลเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเข้าคลาสรูมของคุณครู ครูที่เขาสอนเขาจะส่งรหัสมาให้นักเรียนเพื่อเข้าชั้นเรียนถูกไหมคะ วิธีการเข้าชั้นเรียนให้นักเรียนเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่ม 9 จุดเห็นไหมคะ คลิกแล้วเลือก Classroom นะคะ อันนี้เป็นวิธีการเข้าห้องเรียนแล้วนะคะ ก่อนเข้าห้องเรียนทุกครั้งนักเรียนจะต้องเข้าเมลก่อนนะคะ กรณีที่ยังไม่ได้ล็อกอินเนาะ นักเรียนต้องล็อกอินอีเมลก่อนถึงจะเข้า Classroom ของครูได้นะคะ คลิก Classroom นะคะ ทำต่อนะคะ อ่านดีๆนะคะ มันเป็นภาษาไทยเนาะ เราก็พยายามอ่านนิดนึง สังเกตนิดนึงนะคะ ทำต่อ ทีนี้กรณีนี้นะคะ อันนี้สำคัญเลย มันจะต้องเลือกก่อนที่จะเข้าไปสู่ห้องเรียนนะคะ เลือกฉันเป็นครูไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปห้องเรียนไม่ได้เนาะ นักเรียนต้องเลือกฉันเป็นนักเรียนนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ สังเกตลูกศรนี้จะชี้ไปสร้างหรือเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ เราก็คลิกเครื่องหมายบวกเลย เพราะเราต้องการเข้าร่วมชั้นเรียน สร้างชั้นเรียนไม่ได้นะคะ ต้องเข้าร่วมอย่างเดียว กรณีที่สร้างชั้นเรียนก็คือสร้างไว้ให้คนอื่นเข้านะคะ แต่กรณีเราเนี่ยคือต้องเข้าร่วมชั้นเรียนเพราะคุณครูสร้างไว้ให้แล้ว คลิกเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่รหัสชั้นเรียนที่คุณครูให้นะคะ เมื่อคุณครูเขาให้รหัสชั้นเรียนมาให้นักเรียนใส่ที่ช่องรหัสชั้นเรียนนะคะ อย่าผิดนะคะ ผิดยังไงก็เข้าไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องสังเกตตรงนี้ดีๆ จากนั้นก็คลิกเข้าร่วมชั้นเรียนได้เลยนะคะ สังเกตเมลเราดีๆนะคะ ว่าเมลเราถูกต้องไหมนะคะ รหัสชั้นเรียนถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องนะคะ เราจะสามารถเข้าชั้นเรียนของคุณครูได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะการเข้าห้องเรียนของคุณครูนะคะ เห็นไหมคะ วิชาวิทยาการคำนวณ งานของชั้นเรียนนะคะ แล้วก็จะมีผู้คนนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีใครอยู่บ้างที่เป็นครู แล้วก็มีใครอยู่บ้างที่เป็นนักเรียนนะคะ ถ้าเราออกมาจากเมนูหลักแล้วเลือกชั้นเรียนนะคะ เราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นห้องเรียนวิชาวิทยาการคำนวณม.1/1 แต่ถ้าหากว่านักเรียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ด้วยภาษาไทยด้วยนะคะ เวลาเข้าชั้นเรียนอ่ะมันจะเห็นห้องเรียนห้องนี้หลายห้อง ถ้านักเรียนมี5ห้องมันก็จะปรากฏอยู่5รูป5ช่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะนักเรียนจะต้องเข้าร่วมชั้นเรียน ถ้าเกิดกรณี มีอาจารย์ท่านอื่นแจ้งรหัสมานักเรียนก็สามารถเข้าร่วมชั้นเรียนได้อีกนะคะ ก็จะเป็น2ห้องนะคะเดี๋ยวคุณครูเข้าให้ดูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูจะเข้าชั้นเรียนอีกห้องหนึ่งให้ดูนะคะ แล้วก็ได้รหัสเข้าชั้นเรียน รหัสเข้าชั้นเรียนนี้เราจะต้องรับมาจากคุณครูที่สอนนะคะ แล้วก็เข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ อย่าลืมสังเกตเมลดีๆนะคะ ถ้าเป็นเมลวังโป่งพิษ .ac.th เนี่ยจะเข้าได้เลย แต่ถ้าหากว่าเป็น Gmail นักเรียนจะไม่สามารถเข้าได้นะคะ เพราะว่า เราใช้ลักษณะของเมลของโรงเรียนในการสร้างนะคะ เพราะฉะนั้น เมลต้องเป็นประเภทเดียวกันนะคะ นักเรียน บางคนก็งงว่า เอ๊ะทำไมเข้าไม่ได้ สังเกตตรงนี้ดีๆนะคะ ว่าของเราเป็นวังโป่งพิษหรือเปล่านะคะ จากนั้นคลิกปุ่มเข้าร่วมค่ะ เข้าชั้นเรียนเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนวิธีการ ส่งงาน การรับงานจากคุณครูนะคะ วิธีการส่งงานแบบ ใช้ไฟล์ใช้ไดรฟ์นะคะต่างๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ สังเกตว่าเวลาเราออกจากชั้นเรียนนะคะ เราจะมีห้องเรียน2ห้อง นะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ ถ้าคุณครูส่งรหัสชั้นเรียนให้เข้านะคะ เดี๋ยวเราจบการใช้เมลแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูจะอธิบายการรับส่งงานในห้องคลาสรูมของนักเรียนนะคะ